Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha นะคะ วันนี้นะคะเรามีตัวป่วนมาอีกแล้วนะคะ
ไม่จ้าสวน
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสิ่งนี้นะคะเป็นเอ่อ
ตุ่ม กู
Scruff
สกาฟแอนด์เลิฟ
A Luvs นะคะ แล้วก็เหมือนจะเป็นแบบตัวกลมๆที่ จะ ต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ถึง จะรู้ว่ามันเป็นเจ้าตัวอะไรสัตว์อะไรยังไงนะคะ แล้วก็
ซึ่งสัตว์ที่เขามีให้ลุ้นมีอะไรบ้างคะดูจากหน้ากล่อง
ดูจากหน้ากล่องนะคะ มีชัวร์ๆคือหมาแมวกระต่ายนะคะ อ่ะ
อ๋อ
อันนี้นะคะ ราคา สามสิบ ดอลลาร์ อันนี้เป็น ยี่สิบเก้าจุดเก้าสิบ
คือมัน
ก็ปัดเป็น สามสิบ ไปเลยนะคะ ก็ประมาณ
ตีเป็นเงินไทย
เจ็ดร้อย กว่าบาท อันนี้นะคะ
เจ็ดร้อยนิด
ถ้ามาไม่จ่ายให้ก็ไม่มีให้รีวิวนะคะ เพราะว่าถ้าจ่ายเองก็ไม่เคยจะซื้อหรอก
ๆ <laughs> แล้วแกซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อมาจากที่สิงคโปร์นะคะ แถวแถวออชาร์ดค่ะ
ย่านออชาร์ดนะคะ
ใช่ ที่ออชาร์ดของสิงคโปร์นะคะ ก็เหมือนสยามบ้านเรานะคะ แต่มีของให้ช็อปเยอะอ่ะ
ใช่เหรอ
ส่วนข้างๆนะคะ ก็เหมือนจะเป็นกรงที่มีเจ้าตัวขนๆอยู่ข้างใน แต่เราไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ เพราะว่าจากหน้ากล่องแล้วเนี่ย มีสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ หน้ากล่องเนี่ยบางทีอ่ะ ถ้าไปเลือกตามที่แบบเป็นสต็อกเยอะๆนะคะ ก็จะมีข้างนอกสีฟ้าด้วย
ตามเชลฟ์ กับสี
แต่ว่า
กับสีชมพูคือมีสองสีให้เลือกว่างั้นเถอะ
ใช่ แต่ว่าอันนี้นะคะ เราเขาอาจจะสลับมาก็ได้ คือหนูเอาสีฟ้าหรือสีชมพูก็ได้ น่ารักเหมือนกัน อ่ะ
อืม
งั้นเรามา
มาดูด้านหลังก่อน
ดูด้านหลังนะคะ นี่ที่หนูบอกว่ามันจะต้องลุ้นว่าเป็นตัวอะไรนะคะ เพราะว่าหนูเห็นจากป้ายข้างหลังนี่ เมื่อกี้หนู
ขั้นตอนมันยังไงบ้างอะคะ
ก็ให้ไปล้างนะ ให้ไปอาบน้ำให้มันก่อนนะคะ
นา
แล้วก็ลุ้นว่าเป็นตัวอะไร หลังจากนั้นเช็ดตัวให้มัน ให้ ให้มันแห้งนะคะ แล้วก็หวีขนมันให้มันสวยงามนะคะ
อืมแล้วเราก็จะรู้ว่าเราได้ตัวอะไร
ใช่ค่ะ เอ่อ เท่าที่ดูนะคะ เขาก็จะมีเป็นปลอกคอ มีกิ๊บติดผมให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหวีให้นะคะ อ่ะถ้างั้นเรามาแกะกันเลยค่ะ
เรามา
เขาก็จะเป็นแบบเข็มกลัดให้นะคะ
อืม
แบบว่าเหมือนกรงหมาเลยอ่ะ
อึบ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 กันไกลกันไกลไกลตีน้อย
เออ เลี้ยงมาก
<laughs>
เพราะหนูชอบชอบสัตว์เลี้ยงมาก
เหรอ
อยาก
อยากเลี้ยงอะไรถ้าเลี้ยงได้
หมา
อยากเลี้ยงหมา
อยากเลี้ยงหมา
พันธุ์อะไรอ่ะ
โกลเด้นโกลเด้นกับปอมปอม
โอ้โห ตัวใหญ่กับตัวเล็กไปเลยใช่ปะ
ใช่แต่
ใช่ ไปอยาก นี่นี่นี่มันมีตรงนี้
คือแปะหนาแน่นมาก เขากลัวคนขโมยในห้างไง ตอนนี้นะคะเราแกะพลาสติกเรียบร้อย ถ้างั้นเรามาเปิดพร้อมๆกัน <gasps> ได้อะไร
อืมได้อะไรบ้างไหนวางให้ดูหน่อยค่ะ
เหมือนกระต่ายเลยอ่ะดูดิ
ก็จะมีเซตแบบนี้มาให้นะคะ
อืม
ก็จะมีตัวมี
หยิบออกมาเลยค่ะ
หวีมีกิ๊บให้นะคะ
กระต่าย
เอาออกมาเลี้ยง
กระต่ายมันเป็นหูยาวๆ
ตรงนี้
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อาจจะเป็นหมาหูยาวก็ได้นะ
หมาหูยาวมีที่ไหนล่ะ
มีหมาหูยาวไงพวกบีเกิลไง
วิเกิลไม่รู้จัก
นี่นะคะ เขาก็จะมี
เฮ้ย
เป็นเหมือนใบอะไรมาให้นะคะ
ถามดูไม่ใช่
เป็น
กงเล็บ
this is to อะไรสักอย่างช่างมันเถอะค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีนะคะ
ไหนไหนดูหน่อยค่ะ
นี่
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นวิธีเล่น
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็น่าจะรู้ขั้นตอนเบื้องต้นไปแล้วนะคะแล้วมีอุปกรณ์อันไหนบ้าง
มาเรา
เขาก็จะมีปลอกคอมาให้นะคะเอาเดี๋ยว
ไหนแกะออกมาเลยค่ะ
มาเหมือนนาฬิกาไงไม่รู้
เราจะตามมันที่
นี่คือน้องกายนะคะ ตื่นเต้นมากกว่าหนูอีกนะคะ คือ
<laughs>
บ่นตั้งแต่วันแรกที่ซื้อแล้วค่ะ คือ
น่ารัก
ตอนแรกก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าซื้อมา พอรู้ปุ๊บ
นั่นคืออะไร มีปลอกคอมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีหวี
อ
นะคะเป็นหืวี
มีกิ๊บ
ม
แล้วก็มีกิ๊บนะคะ
อ่ะเราออกมาให้หมดก่อน
อียา ไอ้ยาปากก้า
นี่นะคะ หวี
โอเค
อ่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็นถึงเวลาที่เราจะอาบน้ำเจ้าตัว
เหมือนไหมพรมเลยอ่ะ
ขนขนตัวนี้แล้วนะคะ และอันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เราแกะออกมาได้ทั้งหมดนะคะอ่ะถ้างั้นเรามาอาบน้ำกันเลย
ขนกระบะทั้งกระบะ
นี่
<laughs> ใกล้ทำอะไร
หนึ่งสอง
จะใส่ปลอกคอ
สาม
อ่าอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วจะดีขนออกมาเลย นี่นะคะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตดอ่ะ
ตด
นี่นะคะ
อืม อ่ะ เราบิดบิดบี้บี้ให้มันออกมาค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กระต่ายเหรอ จะเหมือนกระต่ายมาก
มันสัมผัสมันเป็นยังไงคะ
เฮ้ยกระต่ายกินกล้วยเหรอ
สัมผัสตอนนี้มันยังสากๆอยู่อ่ะมัน
อืม
ขนยังแข็งๆอยู่
อุ้ยมันพองตัวแล้ว
เป็นกระต่ายนะคะตามที่เขาบอกนะคะ
กระต่าย นั่นไง
ลุ้น ว่าจะได้ตัวอะไรกันแล้วก็เดี๋ยว เราก็จะต้องเช็ดให้มัน
แต่ทำไมเท้าไม่ใช่กระต่ายเลย
เอาขี้มันออกมาให้ดีก่อน
นี่น้องกระต่ายเราได้น้องกระต่าย
น่ารัก
มามาเช็ดตัวกัน
นี่ตรงตรงนี้เป็นตูดมั้งคะ
เนี่ยมัน
นี่มันหาง
<laughs> เป็นหาง
อ่านี่มาเช็ดกันเลย
ยังยังยัง
<laughs> ชอบไหม
ขนยังชอบค่ะน่ารักมาก นี่หนักอ่ะ
มันหนักน้ำไง เราอาบอาบน้ำมันให้มัน
เออน่ะ
ขนมัน
โอเค
เลิกแข็งก่อน
เดี๋ยวเราต้องบีบให้ตัว เหมือนบีบผมให้มันหมาดๆค่ะ มา นี่นะคะ
เริ่มเช็ดตัวได้
ต้องบีบให้แห้งก่อนนะคะ เพราะว่า
ไม่เช็ดตัว
ไม่งั้นก็จะกว่าจะแห้งนะคะ
อืมกายเช็ดตัว
มา
แต่ถ้าอาบน้ำสัตว์จริงๆก็ไม่สามารถบีบอย่างนี้ได้นะคะ
ใส่แตกเลย
ซีแง่แก่แน่
สีมองเพ่ง
สีมองเทง <laughs> สับอะไรสีมองเทง
มา ทำไมชอบพูดว่า
ไม่งั้นสีมองเพ่งไง
นี่
เราลองเอาไดมาไดไหม มันจะได้ให้แห้งไวๆ
นี่ได้มาแล้ว
เออ พูดถึงไดได้ไดปุ๊บเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเสียบ
ได้ได้ไปนะ เจเช็ดไป
เช็ดเบาๆค่ะ เดี๋ยวน้องเจ็บ เสียงดังหน่อยนะคะ
อ่ะนี่นะคะแล้วก็เช็ดไปเลยเช็ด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 ตุ๊กตาไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกหมาจริงต้องถนอม
เอาผ้านี้ออกค่ะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะไม่แห้ง โอเค แล้วก็ไดไป
นี่ เอาร้อนๆเลยค่ะ
ตอนร้อนทำไงก็ไม่รู้
เออเริ่มร้อนแล้ว
ชอบ
อืม
เป่าคงก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาวิ่งกัน
มันเหนียวเหนียวไหม ไม่เหนียวใช่ไหม
ไม่
ตัวแข็งนะเนี่ย
นี่นะคะ
น้องกระต่ายปลิวไปในน้ำเลย
เสียงก็จะดังๆหน่อยนะคะ เพราะว่า
เราจะต้องได
เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วเรามาดูกันค่ะ
แห้งไปแล้ว
ตอนนี้ค่ะเราได ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วมันก็ เริ่มหมาดๆใช่ไหม แล้วเราก็ไปทำคลิปทำบ้านให้ของทำบ้านให้เจ้า น้อง
กระต่าย
ให้กระต่ายตัวนี้นะคะ แต่เรายังไม่ได้ เราก็จะมาตั้งชื่อกันค่ะ แล้วซึ่งเมื่อกี้หนูคิดไว้แล้วว่าจะชื่ออะไร
อืม
มันขนเยอะใช่ไหมมันก็ต้องชื่อว่าเฟอร์รี่นะคะ
ฟอลลี่ ฟอลลี่
ที่มันจะแปลว่าแบบขนเยอะๆ
มันขน
อ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้องมาหวีมันนะคะ หวี
อืม
คนน้องกระต่าย ทำไมสั่งกระตังจังเลย หวีตูดก่อน อ่ะ ข้างหลังนะคะ ก็เริ่มเข้าที่แล้ว อ่ะ
จริงๆมันก็น่ารักแบบว่าแอบน่ากลัวหน่อยๆตรงขนค่ะแต่ถ้าหวีให้น่ารักหวีให้ดีๆมันก็
ใช่ น่ารัก
ขนปุกปุยดี
อ่ะ
คนเหมือน
เหมือนหมา
เหมือนหมาหมาชิวาว่ายังอาบน้ำ
เหมือน อืม
<laughs> เหมือนหมา ไหนดูสิ อ๋อ น่ารัก
ตรงนี้นะคะหนูจะหวีขึ้นให้มันแบบฟูๆ
เกดคิดดูถ้ามันเป็นสีชมพูมันคงจะน่ารักกว่านี้อีกนะแต่สีฟ้าก็น่ารักแหละ
ใช่ ตรงนี้หนูเลือกกล่องสีชมพูมาดีกว่า
กายทำอะไรครับ ติดโบให้ลัฟฟี่เหรอ ชื่อเฟอร์รี่นี่ชอบพูดเรียกลัฟฟี่ ไหนดู
เรียกได้หมดเลยนะคะแป๊บนึงนะคะ กายติดยังไม่ดี เดี๋ยว เดี๋ยวหนูติดให้ดีใหม่นะคะ
อืม
นี่
เขามีโบมาให้ใช่ไหม
ใช่เราก็ติดไปเลยนะคะ
อืม
นี่แล้วเราก็ติดปลอกคอให้เขา
เฮ้ยมันเหมือนหมาชิวาวาจริงๆนะตอนติดโบอ่ะ
น่ารักพอติดปลอกคอแล้วน่ารักเลยดูสิ เอาหน้าคว่ำ
นี่มันหมา นี่มันหมาหรือกระต่าย
เออเหมือนหมา
กระต่าย ไหนดูสิเอ้ยน่ารัก
สวัสดีค่ะหนูชื่อพอลลี่
เฟอร์รี่ ขนปุกปุย
หอดเปิดโป
แล้วมีตัวเดียวอย่างนี้ใครจะ
แล้วมีตัวเดียวอย่างนี้
ต้องนอนกอดยังไง
ต้องนอนกอดกันเลยอ่ะ
อืม วัน
ไม่รู้ฮะอันเนี้ยเอาไว้เล่นเฉยๆวันขี้
วันขี้ วันขี้ของเกตวันคู่ <laughs> วันคู่ของกาย ได้ไหม แบ่งกัน กายหรือว่ากายจะเอาไปกอดคนเดียว แต่แต่มันของผู้หญิงนะ
ไม่ มันเอาไว้เล่นน่ะ มันเอาไว้เล่นนะมันไม่ได้เอาไว้กอดอะ
<laughs> อ่ะ
ภูมิแพ้เลย
โอเค
คนนี่หลุดออกมาเยอะมาก
อ่ะ ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
และก็
แล้วถ้าใครมีแล้วก็อย่าลืมบอกกันด้วยว่าได้ตัวอะไรนะ
อืม
แล้วก็กด
คะ
subscribe ด้วย
กด subscribe นะคะกดปุ่มนี้กดปุ่มนี้ตึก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 
อืม
แล้วก็สับด้วย
สับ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 
แล้วก็สับนี่ด้วย
ตะไคร้ ไหนตะไคร้อยู่ไหนของหมอ
เอ้ยสับน้องเหรอ
อ่ะ อย่าแล้วก็
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วใครอยากดูคลิปที่หนูทำบ้านให้น้องเฟอร์รี่นะคะก็อย่าลืมไป ติดตามคลิปหน้านะคะ
กดกระดิ่งไว้เลยเวลา
กดกระดิ่งไว้เลยนะคะเวลาคลิปใหม่หนูลงนะคะปิ๊ง
อืมแจ้งเตือนทันที
เปิดดูเลยค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้
จะได้เป็นคนแรกที่ดูนะคะ ไปก่อนเลยค่ะบ๊ายบาย
อืม มีพี่ที่เชียงใหม่อ่ะ เขาอ่ะ ดูคลิปคนแรกเลยอ่ะ
อืมเขากดกระดิ่งใช่ไหม
ใช่
โอเค ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ซับสไครต์ตึก